ทำไมโลกยอมจ่ายแพงให้กับสมุนไพรที่เขาไม่รู้จักชื่อ แบรนด์ระดับโลกอย่าง SK-II Sulwhasoo ไม่ได้ขายสมุนไพร แต่ขายนวัตกรรมที่มีสมุนไพรเป็นเพียงรหัสลับเท่านั้น นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้แบรนด์ไทยไปไม่ถึงระดับโลก เพราะเรายังขายอดีต ในขณะที่โลกยอมจ่ายเงินมหาศาลเพื่อซื้ออนาคตค่ะ เรามีวัตถุดิบที่หายากกว่า มีสารสกัดที่เข้มข้นกว่ายุโรป แต่ตราบใดที่เรายังขายมันเป็นสมุนไพร ในขณะที่โลกต้องการวิทยาศาสตร์ความงาม เราจะไม่สามารถก้าวข้ามผ่านภาพลักษณ์ของสปา ไปสู่เคาน์เตอร์แบรนด์ระดับโลกได้เลยค่ะ ปัญหาหลักของสกินแคร์ไทยที่ไปไม่ถึง premium global ไม่ใช่คุณภาพสินค้า แต่เป็น premium perception ในสายตาของตลาดโลกค่ะ ไทยติดกับดักภาพลักษณ์นวด and สปา เมื่อพูดถึงสกินแคร์ไทย ต่างชาติจะนึกถึงกลิ่นของมะลิ ตะไคร้ body care หรือน้ำมันนวดตัวค่ะ ต่างชาติติดภาพว่าไทยเชี่ยวชาญทางด้านผิวกาย ไม่ใช่ผิวหน้า ดังนั้นเมื่อคุณพยายามที่จะขาย premium facial serum ลูกค้าจะเกิดความลังเลและ trust gap ขึ้นมาค่ะ เพราะเขาเชื่อใน science ของยุโรปและเกาหลีในด้านผิวหน้ามากกว่าค่ะ นั่นเป็นเพราะเราเล่าเรื่องผิดเกมทำให้เราไปไม่ถึง Premium Perception ในสายตาของตลาดโลกได้ค่ะ วันนี้ปุ้ยจะพาคุณไปถอดรหัสว่า แล้วแบรนด์เอเชียระดับโลกอย่าง SK-II Sulwhasoo เขาตัดสินใจเล่าเรื่องแบบไหนทำให้โลกยอมจ่ายแพงกว่าค่ะ และคุณจะ adapt ใช้ยังไงสำหรับสินค้าไทย หากคุณเป็นผู้ประกอบการที่กำลังอยากส่งออกไปต่างประเทศแล้วก็คลิปนี้จะเปลี่ยนวิธีคิดและการตัดสินใจของคุณไปตลอดกาลค่ะ ถ้าพูดถึงญี่ปุ่น SK-II คือบทเรียนของการทำ emotional story ถ้าทุกคนยังจำได้ตอนที่ SK-II เข้ามาในเมืองไทยแรกๆ ก็จะมีการปล่อยโฆษณาตำนานการสังเกตมือของคนบ่มสาเกนะคะ ที่ยังดูเด็กอยู่ในขณะที่หน้าตรงกันข้ามแล้วค่ะ จากนั้นก็นำมาจดเป็นสิทธิบัตรชื่อว่า Pitera ซึ่งเป็น Monopoly Ingredient ที่ใครไม่สามารถลอกเลียนแบบ และเขาก็ขยี้เรื่องเนี้ยเรื่องเดียวเลย นานกว่า สี่สิบ ปีค่ะ สิ่งนี้เองที่ทำให้ทั่วโลกไม่เรียกมันว่าน้ำหมักข้าว แต่เรียกมันว่า Miracle Water หรือ Pitera ค่ะ นี่คือการเปลี่ยนวัตถุดิบพื้นบ้านให้กลายเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่มีมูลค่ามหาศาลค่ะสำหรับเกาหลี Sulwhasoo คือบทเรียนที่น่าจะตรงใจกับแบรนด์คนไทยมากที่สุดค่ะ เพราะเปลี่ยนจากสมุนไพรพื้นบ้านโบราณธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นสกินแคร์ราคาสูงได้ด้วย Ginsengnomics ค่ะ ทั้งคู่มีสูตรลับเดียวกันเลยค่ะ ลองทายดูสิคะว่าอะไร ทั้งคู่เลิกเรียกตัวเองว่าสาเกหรือโสม และตั้งชื่อใหม่ให้เป็นนวัตกรรมค่ะ เพื่อผูกขาดความเชื่อกับตลาดโลก แล้วกลายเป็น global brand ค่ะ ในขณะที่แบรนด์ไทยมักตกหลุมพรางนี้ เช่น ถ้าเราขายครีมที่มีส่วนผสมหลักเป็นข้าวหอมมะลิ เรามักจะเรียกตัวเองว่าครีมข้าวหอมมะลิทำให้ลูกค้านำเอาครีมของเราไปเปรียบเทียบกับข้าวที่กิน หรือเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดทำให้เกิดสงครามราคาค่ะ ในขณะที่ SK-II ไม่ได้ขายข้าว ไม่ได้ขายยีสต์ แต่เขาขายพิเทล่า ชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่ให้ดูขลังและเป็นเอกสิทธิ์ของตัวเองค่ะ พอจะเห็นภาพไหมคะว่าญี่ปุ่นมีน้ำตกหน้าใส เกาหลีมีโสม ความอ่อนเยาว์และจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่โลกกำลังมองหาคืออะไร ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รังสี ยู วี ความเครียด สิ่งที่โลกขาดไม่ได้ไม่ใช่เพียงแค่หน้าใสหรือความอ่อนเยาว์ แต่นั่นคือผิวที่แข็งแรง healthy skin และนี่คือโอกาสทองของคนไทยค่ะ แต่เชื่อไหมคะ พอพูดถึงตรงนี้หลายคนหรือตัวเจ้าของแบรนด์เองก็จะดับฝันตัวเองด้วยประโยคที่ว่าไทยไม่มีทางทำได้หรอก เพราะภาพลักษณ์ของสมุนไพรไทยมันฝังรากลึกจนเกินไปแล้ว หรือมองว่าไทยไม่มีงบวิจัยมหาศาลเหมือนญี่ปุ่นหรือเกาหลีค่ะ สุดท้ายเราก็คงเป็นได้แค่ตัวเลือกราคาถูกในตลาดโลกเหมือนเดิม แต่นั่นเป็นวิธีคิดแบบเดิมค่ะ ถ้ารอให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่มีทางที่จะสร้างจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายให้กับโลกได้เห็นแบบ resilient ได้อีกเลยค่ะ และเราจะเปลี่ยนสกินแคร์ไทยให้ไปถึงพรีเมียม global ได้ยังไง วันนี้ปุ้ยจะใช้ Decision Framework จำลองการปั้นสกินแคร์ไทยแบบเอเชียแบรนด์ไประดับโลกให้ดูค่ะทำให้คนทั้งโลกเปลี่ยนนิยามจากไทย herb เป็นไทย biotech โดยเลือกจาก Critical Pain Point ของแบรนด์ไทยในเวทีโลกค่ะ หนึ่ง นิยามตัวเองใหม่ก่อนสร้างความแตกต่างค่ะ เราจะเลิกนิยามตัวเองว่าเป็น natural หรือ herb เพราะว่าเราจะมีคู่แข่งอย่างมหาศาลเลยค่ะ แต่เราจะนิยามตัวเองใหม่ว่าเป็น cellular resilience ความแข็งแรงในระดับเซลล์ โดยใช้ingredient หลักก็คือขมิ้นชัน ใช้ชื่อจดลิขสิทธิ์ว่า Aurum C ทำไมต้องเป็น Aurum C เพราะ Aurum ในภาษาลาตินแปลว่าทองค่ะ ซึ่งสื่อถึงความพรีเมียมของสีเหลืองขมิ้นชันค่ะ และ C สื่อถึง สาม นวัตกรรม C แรกคือเคอร์คูมินอยด์สารสกัดขมิ้นชันที่มีประสิทธิภาพสูง ประเทศไทยมีคูคูมินที่คุณภาพสูงระดับต้นๆของโลก มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามิน E และ C หลายเท่า C ที่ สอง Colorless and Clear เราจะแก้pain point ของขมิ้นชันจากสีเหลืองให้เป็นสีขาวใสบริสุทธิ์ และ C สุดท้าย Cellular Resilience ความแข็งแรงในระดับเซลล์ คือหัวใจหลักของผลลัพธ์ที่ขาย และรวมออกมาเป็นคอนเซปต์ The Invisible Gold ทองคำที่ไร้สี ชื่อออรัมซีจึงสื่อถึง High Tech Wisdom หรือการใช้เทคโนโลยีระดับ Biotech เข้าไปจัดการธรรมชาติจนได้สิ่งที่สมบูรณ์แบบกว่าเดิม และชื่อนี้แข็งแรงพอที่จะจดทะเบียนการค้า และสร้างกำแพงการแข่งขันได้เหมือนอย่างพิเทล่าของ SK-II ค่ะ นี่คือนวัตกรรมธรรมชาติของไทยสู่มาตรฐานระดับสากลค่ะ สอง. แปลวัฒนธรรมให้เข้าถึงง่ายค่ะ อีกหนึ่งปัญหาของแบรนด์คนไทยคือเรามักจะโชว์วัฒนธรรมของเราแบบตรงๆค่ะ แต่สำหรับ Aurum C เราจะไม่ใช้สีเหลืองมาตัดแทนขมิ้นหรือฟอนต์ไทยประยุกต์แทนความเป็นไทย แต่เราจะใช้แพ็กเกจ minimal luxury เช่น โลหะสีทองแชมเปญตัดกับขวดแก้วขุ่นสื่อถึงความหรูหราแบบสากลที่แฝงกลิ่นอายสีทองของความเป็นไทย โดยที่ไม่ต้องมีอักษรไทยแม้แต่คำเดียวค่ะ ลูกค้าตะวันตกจะรู้สึกได้ทันทีค่ะว่านี่คือ Luxury Beauty ที่มาจาก Exotic Wisdom ของไทย Packaging คือหลักฐานของราคาก่อนที่ลูกค้าจะอ่านฉลากดังนั้นเลิกใช้ Mass Factory Packaging แต่ลงทุนกับ Visual Identity ระดับวัฒนธรรมค่ะ สาม. สร้างสัญญาณความเชื่อมั่นไม่ใช่เพียงแค่โฆษณาหรือจ้างอินฟลูเอนเซอร์มารีวิวค่ะ ลงทุนในหลักฐานที่สากลยอมรับ ส่งสารสกัดไปทำ Double Blind Clinical Test ในสถาบันเยอรมนีหรือฝรั่งเศส เพื่อนำเอาตัวเลขมาเคลมค่ะ และนี่คือการใช้ Decision Framework เพื่อข้ามกำแพงราคาสู่สกินแคร์แถวหน้าระดับโลกค่ะ การไประดับโลกไม่จำเป็นต้องทิ้งความเป็นไทย แต่ซ่อนมันไว้ในวัฒนธรรม แล้วเอา science ขึ้นมาเป็นฉากหน้าค่ะ เกาหลีทำให้โลกเชื่อว่าโสมเท่ากับความอ่อนเยาว์ระดับอมตะ ญี่ปุ่นทำให้โลกเชื่อว่าน้ำหมักเท่ากับความกระจ่างใสระดับคริสตัล แต่ไทยยังทำให้โลกเชื่อไม่ได้ว่าสมุนไพรไทยเท่ากับนวัตกรรม เราจึงเป็นได้แต่ทางเลือกทางธรรมชาติ ไม่ใช่ความจำเป็นทางวิทยาศาสตร์ค่ะ แบรนด์ไทยส่วนใหญ่ยังเล่าเรื่องอดีต ในขณะที่แบรนด์ระดับโลกเล่าเรื่องอนาคต ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าเราพูดว่าขมิ้นชันไทยถูกใช้มาตั้งแต่บรรพบุรุษ กับการพูดว่าสารออกฤทธิ์ในขมิ้นชัน สามารถทำให้ผิวของคุณแข็งแรงได้ในระดับเซลล์ สามารถรับมือได้กับมลภาวะ ความเครียด และความเสื่อมระดับเซลล์ในอนาคตอีกด้วยค่ะ ลองคิดดูสิคะว่าประโยคไหนทำให้สินค้าของคุณดูแพงขึ้นทันทีแบรนด์ที่ติดเพดานราคาไม่ได้แพ้ที่คุณภาพ แต่แพ้ที่ภาษาที่ใช้ขายตัวเอง คุณเคยติดปัญหาแบบนี้บ้างไหมคะ ตอนที่คุณพยายามที่จะอัปเกรดสินค้า แต่คนก็ยังมองว่าสมุนไพรจะต้องราคาถูก จุดไหนที่ยากมากสำหรับคุณ ราคา ภาษา หรือความเชื่อของตลาดค่ะ